ไปเองเลย
ไม่อยากจับมือพ่อเดิน
มันก็ไม่ถนัดเฉยออกกำลังกายต้องลุยเดี่ยวเลย
ตามพ่อทำให้
ไปกันแต่มันเสียหลักล้ม ไปเลยเลย
พอพ่อตามแม่อยู่เนี่ย
ก็มาสิอีกนิดเดียวจะทันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพ่อก็ไม่ทันแต่ฝากกับพ่อน่าจะทัน
สู้เขา สู้
ก็คือกระเป๋าคาดอกแบบออกกำลังกายแล้วล่ะ อันนี้มันอะไร
สู้ หายใจลึกๆ ช้าๆ สู้ดิ ฉันทำได้
จะตามทันแล้ว พ่อก็จะตามทันแล้ว
ค่ะ
ลุย
ลุยเลย
ทำต่อไป
ไปเลย
พ่อหยุด ให้แม่ไปก่อน ให้แม่ไปไกลๆได้ก่อน แล้วเราค่อยตามไป
ฉันทำได้
ทำได้วิ่งเยอะแล้วหัวใจเต้นเร็วเลยโห
อือหือ จะได้แข็งแรง
ย่าตัวเล็กมาก
เพราะว่าอยู่ไกล
นะย่าน่าจะแพ้นะพ่อกับป้าน่าจะที่สองแม่น่าจะที่หนึ่งมั้ง
เราอาจจะที่หนึ่งก็ได้
เราตามไม่ให้ทัน
แซงเลย วิ่งเร็วเกินมันจะเหนื่อยเร็ว ค่อยๆไปเรื่อยๆจะไปได้ไกลกว่า
จะตามไม่ได้แล้วหยุดให้แม่ไปต่อก่อน
เอาเก่งมากค่ะ
ไอ้ไกลมั้ง
มีอะไรจะพูดไหม
ขอ
ปิดท้าย
ขอให้แม่เดินได้เร็วขึ้น แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ขอให้ย่าเดินตามให้ทันนะ เดินสามากค่ะ
โอเค สู้ต่อไป
ต่อไป
ไป